Siento en mí tu mirada que me quema con
นี่แหละ พลังเสน่ห์วงแขนดูกระจ่างใสของอ้ำ
Ven
12 Plus Roll On Pure Diamond Radiance ผสมอนุภาคเพชรบริสุทธิ์ ได้เห็นเป็นต้องหลง ใหม่ 12 Plus Roll On Pure Diamond Radiance
โอ้โห หลังจากที่ดูโฆษณาของพี่อ้ำไปแล้วเนี่ย ทับทิมก็เกิด inspiration เพื่อที่จะทำให้สาวๆ อย่างพวกเราเนี่ยมีท่าเด็ดๆ ไปพิชิตใจชายหนุ่มกันแล้วล่ะค่ะอย่าเพิ่งคิดลึกนะ ท่าเด็ดๆ ของทับทิมเนี่ย ทับทิมหมายถึงว่าท่า pose เลิศๆ ไปดึงดูดสายตาหนุ่มๆ ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า killing pose พิฆาตใจหนุ่มค่ะ วันนี้นะคะทับทิมจัดเต็มเตรียมมาให้ถึง 12 ท่าไม้ตายเลยล่ะค่ะ อยากรู้แล้วละสิว่า 12 ท่าไม้ตายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ชื่อท่าว่า look at me หรือว่ามองมาที่ฉัน เป็นท่าเบสิกพื้นฐานที่จะเริ่มเรียกร้องความสนใจค่ะ เริ่มที่ 1 2 3 ท่าที่ 2 ชื่อท่าว่า add me friend หรือว่ามาเป็นเพื่อนกันไหม เริ่มกันที่ 1 2 3 เป็นเพื่อนกันนะ ท่าที่ 3 จัดให้หนักด้วยท่า crazy friend อยากจะมองหนุ่มข้างโต๊ะ แต่แอปทำเป็นคุยกับเพื่อนในกลุ่ม เริ่มกันที่ 1 2 3 ท่าที่ 4 อันนี้ทีเด็ด ชื่อท่าว่า give it to me หรือว่าใจคุณเป็นของฉัน เริ่มกันที่ 1 2 แล้วก็ 3ท่าที่ 5 I'm your magnet ปล่อยพลังเสน่ห์ดูดหนุ่มเป้าหมาย เริ่มกันที่ 1 2 3ท่าที่ 6 Never say no คำว่าไม่จะไม่หลุดออกมาจากปากผู้ชายอีกเลย เริ่มกันที่ 1 2 3ผ่านมาครึ่งทางแล้วโพสกันเหนื่อยไหมคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้หนุ่มเป้าหมายอีกเนี่ย ต้องจัดหนักๆแล้วล่ะค่ะ ท่าที่ 7 Hello Stranger หรือว่าท่าสวัสดีคนแปลกหน้า เอาไว้ say hi ให้หนุ่มๆจำฝังใจเลย เริ่มกันที่ 1 2 3 Hello เวลา dance ก็อย่าได้ปราณีใครด้วยท่าที่ 8 No Mercy Dance ให้หนุ่มๆดิ้นพล่านเก็บอาการกันไม่อยู่ เริ่มที่ 1 2 3 ท่าที่ 9 Bomb Every Man ระเบิดพลังเสน่ห์ชายใดที่อยู่ใกล้เป็นอันเสร็จแบบยกหมู่ เริ่มที่ 1 2 3 ท่าที่ 10 Spin His Head หรือท่าปั่นเสน่ห์ใส่ หนุ่มๆเจอท่าระดับตัวแม่ขนาดนี้ก็ต้องคลานมาขอพินแน่นอน เริ่มที่ 1 2 3
Yeah.
จังหวะคนแน่นต้องท่าที่ 11 Melt His Heart หรือท่าหัวใจละลาย เบียดสู้ให้มันละลายขาดใจตายกันไปข้างหนึ่ง เริ่มที่ 1 2 3 ท่าที่ 12 กับไม้ตายสุดท้ายที่งัดมาใช้ที่ไรก็ได้ผลทุกทีกับท่า Pose to Kill หรือ ท่าพิฆาต เริ่มที่ 1 2 3 โดนเข้าไป 12 ท่า Killing Pose แบบนี้แล้วเนี่ย รับรองว่าหนุ่มๆ ดิ้นไม่หลุดแน่นอนเลยล่ะค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ วันไหนที่เราใส่แขนกุดเนี่ย ต้องให้มั่นใจว่าน้องจักของเราได้รับการดูแลให้เรียบเนียนขาวใสเป็นอย่างดี แต่สำหรับสาวๆ ที่ไม่มีความมั่นใจเนี่ย ก็ต้องนี่เลยค่ะ 12 Plus Roll On Pure Diamond Radiance ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ รับรองว่าวงแขนขาวกระจ่างใสดุจประกายเพชร ใครเห็นเป็นต้องหลงแน่นอน ส่วนสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะโพสท่าได้แบบ professional แล้วก็เข้าไปดูได้ที่ www.my12plus.com เซ็กซี่ตัวแม่อย่างพี่อ้ำพัชราภาเนี่ยเขาไปโพสท่าโชว์สเต็ปเทพให้เราได้โพสตามกันแล้วล่ะค่ะ ส่วนสาวที่โพสท่าชนะเลิศที่สุดเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นไป photo pic กับ 2 หนุ่ม SJ ตัวเป็นๆขอย้ำ3พยางค์ตัวเป็นๆและเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สาวๆ ที่ได้ดูคลิปแนะนำ 12 ท่าไม้ตาย Killing Pose สะกดใจชาย แล้วฝึกปรือจนเป็น professional แล้วเนี่ย ฟังทางนี้นะคะทับทิมมีข่าวดีมาบอกค่ะ ทาง 12 Plus กำลังหาสาวนักโปรเสน่ห์ที่สามารถ create ท่าโพสตัวเองได้ดีที่สุด ชิงรางวัลจี้เพชรแท้ รู้แล้วก็รีบมาโพสต์ได้ที่ www.my12plus.com ย้ำนะคะ 3 พยางค์พลาดไม่ได้ค่ะ